ครับสวัสดีครับพบผมโจ้อีกแล้วนะครับในรายการ The Cigar Bangkok นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวซิการ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับก็ต้องขออวยพรนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับในช่องทุกคนนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับมีความสุขมากๆซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะครับวันนี้ผมมีซิการ์มวลพิเศษมารีวิวนะครับซึ่งตั้งใจไว้ว่าจะเอามารีวิวช่วงนี้โดยเฉพาะเลยนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe นะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไปกันเลยครับ ครับก็มาแล้วนะครับสำหรับการรีวิวซิก้าในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับซิก้าที่ผมจะนำมารีวิวจะเป็นตัวนี้ครับผม มันคือซิก้าที่มาจากประเทศจีนนะครับชื่อ WANGGUAN ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับมันชื่อว่า WANGGUAN แต่ถ้าเกิดผิดหรืออย่างไรก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยสูบนะครับมวลนี้นะครับคือซิก้าสัญชาติจีนเลยนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นพรีเมียมของประเทศจีนเลยนะครับซึ่งกำลังมาแรงนะครับ WANGGUAN ตัวนี้นะครับมาที่ความยาว 4.3 นิ้วนะครับ ring gauge 42 เขาเขียนไว้ว่าเป็นโคโรนาอะไรเนี่ยโคโรนา เฟียสต้าอะไรสักอย่างไม่รู้เขาบอกผมไปดูข้อมูลมานะครับเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเทียบได้กับดาวิดอฟเลยแล้วก็เป็นซิก้าที่ออกมาแล้ว ที่ประเทศจีนเนี่ย มีเรตติ้งที่สูงมากในประเทศจีนก็คือเหมือนกับว่าเป็นซิก้าแบบเอาง่ายๆก็คือพรีเมียมของประเทศจีนเลยนะครับในเรื่องของข้อมูลอื่นๆนะครับผมก็หาได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นภาษาจีนหมดเลยอ่านไม่ออกนะครับทีนี้มาดูโลโก้มันนะครับโลโก้มันก็เป็นภาษาจีนนะครับเนี่ยมันก็เป็นภาษาจีนตัวยี่ห้อมันก็เป็นภาษาจีนฉลากก็เป็นภาษาจีนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องตัดก่อนนะครับ ผมไม่ได้ตัดขอโทษที่ไม่ได้ตัดให้ดูนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะตก โอเคครับ ตัดไปประมาณนี้นะครับตัดไปนิดเดียวนะครับคือมวลนี้ได้มานานแล้วแต่ตั้งใจไว้เลยว่าจะเอามารีวิวช่วงนี้นะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับเวลาจุดเราไม่จี้นะครับ ค่อยๆลนไปนะครับใจเย็นนะครับ แล้วก็หมุนไปสังเกตนะครับว่าบริเวณด้านที่เราสัมผัสกับปลายไฟเนี่ยมันจะเริ่มดำ พอมันเริ่มดำทั่วแล้วเนี่ยมันก็จะติด แต่ทีนี้เราจะจุด2ครั้งนะครับเราจะไม่จุดทีเดียวพอมันเริ่มดำเสร็จปุ๊บเราหมุน เอาอากาศเข้าหมุนเอาอากาศเข้าให้อากาศมันเข้าไปในซิก้ามันจะได้จุดง่ายๆหน่อย นะครับ หอมว่ะนี่ขนาดยังไม่ได้ดูดยังหอมผมไปอ่านรีวิวมาแล้วตื่นเต้นมากเลยนะครับเขาบอกว่ามันดีมากเทียบกับดาวิดอฟได้เลยแล้วก็เทียบกับซิก้าจีนที่แบบ luxury ของจีนได้เลย ซึ่งในเรื่องของราคาขายผมไม่ทราบจริงๆนะครับ หาข้อมูลไม่ได้นะครับถ้าเพื่อนๆทราบก็เม้นกันไว้ด้วยนะครับ อยู่ไม่ค่อยเยอะนะ เฮ้ย ผมว่ามันคล้ายๆพวกคิวบานะ คือความรู้สึก เวลาสูบเข้าไปอ่ะมันคล้ายๆพวกซิการ์คิวบา ผมไปอ่านมานะครับในข้อมูลอ่ะเขาบอกว่าเทียบกับซิการ์คิวบาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลอง ผมจะบอกว่า มันดี กว่าที่คิดครับ คือ ถ้าเกิดให้ผม คาดหวังมันตอนแรกเนี่ยผมมองถึงพวกบุหรี่จีนที่มันมีกลิ่นฉุนๆเหม็นๆเพื่อนๆเคยเห็นบุหรี่จีนไหมไอ้ซองแดงๆที่แดงๆทองๆแล้วเวลาเขาสูบกันแล้วมันเหม็นๆนะ นั่นน่ะในความรู้สึกแรกที่ผมคิดเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยแต่ว่าพอสูบมาแล้วมันไม่ใช่เลยนะ ผมจะบอกว่ามันทั้งหอม หอมนุ่ม แบบสไตล์ ซิก้าคิวบาเอาอย่างนี้ดีกว่าหอมนุ่มแบบสไตล์ซิก้าคิวบาเลยนะครับไม่ได้มี feel แบบเหมือนพวกนิการากัวฮอนดูรัสนะครับพอสูบเข้าไปเนี่ยความรู้สึกแบบนิ่มๆเนี่ยมันนุ่มเลยอะครับมันนุ่มแล้วรสชาติมันแบบ smooth หอมครับ หอม สูบง่ายแต่ว่ามันจะมีความเนี่ยพอสูบเข้าไปเนี่ยมันจะมีความขมๆที่ปากนิดนึงมันจะมีความรู้สึกว่าขมๆในปากนิดนึงแต่ว่าโดย overall เนี่ยโดยรวมเนี่ยผมถือว่าเป็นซิก้าที่สูบง่ายนะครับเป็นซิก้าที่สูบง่ายแล้วหอม ถ้าเกิดให้พูดถึงจุดเด่นของมันเนี่ยสำหรับซิก้ามวนนี้นะครับสิ่งแรกเลยเนี่ยที่ผมอยากจะบอกคือ มันหอมครับ ยังตัดเรื่องรสชาติไปก่อนนะครับเรื่องความหอมเนี่ยมันหอมจริงครับอันเนี้ย อะไรวะแม่งอ่านไม่ออกว่ะตัวแม่งก็เลย WANGGUAN WANGGUAN นะครับซิการ์ลองไปหาข้อมูลนะครับตัวนี้เป็น WANGGUAN โคโรนาเฟสตา ฉลากแม่งโคตรเล็กเลย ทีนี้มาดูเรื่องของใบยาเนี่ยผมจะบอกว่าผมไม่ทราบจริงๆว่ามันเป็นใบยาสายพันธุ์ไหนหรือว่า ทำอะไรจากไหนแต่ว่าที่รู้เนี่ย รู้ว่าผลิตที่ประเทศจีนแล้วก็ใช้มือทำ เป็นซิก้า handmade นะครับไม่ใช่ machine made นะครับสำหรับมวลนี้นะครับ WANGGUAN ชื่อแม่งเรียกยากที่ไหน ผมจะบอกว่าคนจีนเนี่ยเขานิยมสูบซิก้ากันนะครับในตลาดโลกเนี่ยอย่างพวกซิก้าคิวบาแพงๆพวกโคฮิบ้าพวกทินิแดดพวก <coughs> อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพวกคิวบาแพงๆเนี่ยส่วนใหญ่คนจีนแม่งเหมาหมดนะครับผมเคย <coughs> อยู่ในสนามบินนะครับที่ต่างประเทศมีโคฮิบ้าวางอยู่กล่องหนึ่ง อันนั้นมันเป็นโคฮิบ้าอะไรผมจำไม่ได้ละกล่องเป็นแสนเลยอ่ะกล่องประมาณเกือบ200,000นะ ผมก็ไปหยิบดูคือให้ผมซื้อผมซื้อไม่ไหวอยู่แล้วครับมันแพงมากผมก็ไปหยิบดู พอผมวางไปเดียวคนจีนแม่งหยิบไปเลย <coughs> คือตอนแรกมันมองอยู่ว่าผมจะซื้อหรือเปล่าแต่ว่าผมมันไม่ซื้ออยู่แล้วผมหยิบมาดู แล้วก็พอผมวางปุ๊บมันหยิบไปเลย นะครับ มันก็ถือว่า เขาคนจีนเนี่ยเขาชอบ เหมือนกับเขาชอบซิก้ามากนะครับในยุคปัจจุบันนี้นะครับแล้วเขาก็เลยอาจจะอยากผลิตซิก้าที่มันเป็นเหมือนกับของประเทศจีนเองครับผมเชื่อว่าอีกหน่อยน่าจะมีคนเอาเข้ามาขายในไทยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมได้มาจากลูกค้าที่มานั่งสูบคนจีนมานั่งสูบซิก้ากับผมแล้วเขาให้มา โดยรวมถือว่าโอเคแล้วครับสำหรับ WANGGUAN ตัวนี้นะครับถ้าให้ผมให้ดาวผมให้3ดาวครึ่งเลยนะครับส่วนจะไปหาซื้อที่ไหนอะไรยังไงก็อาจจะต้องไปซื้อที่เมืองจีนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโจ้ในรายการ The Cigar Bangkok นะครับไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว จะมารีวิวตัวอื่นในโอกาสต่อๆไปครับสวัสดีครับ